ในโอกาสนี้นะเจ้า เรียนเชิญเจ้า
ครับ กราบเรียนเชิญนะครับ ท่าน สส. กิตติกร โล่ห์สุนทรนะครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปาง ประธานในพิธี หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ได้พร้อมใจกันจัดขึ้นท้องถิ่นให้ดำรงสืบไป เพื่อประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ชื่อเสียงของจังหวัดลำปาง
เพื่อให้เกิดเป็นความเป็นสิริมงคล ให้มีความเจริญก้าวหน้าแต่ตนเองและครอบครัวสืบไป การจัดงานทั้ง 3 วัน ขอให้สมดังวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้ทุกประการ ผมขอเปิดงานประเพณีล่องสะเปาจาวละกอน ประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ บัดนี้ ขอขอบคุณครับ
และโอกาสต่อไปนะครับ กราบเรียนเชิญท่านประธานได้ทำพิธีเปิดงานล่องสะเปาจาวละกอนนะครับ หนึ่ง
และนี่ก็คือล่องสะเปาจาวละกอนประจำปี 2563 นะเจ้า เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะ งดงามของพลุด้านหลังของเฮา ริมฝั่งแม่น้ำวัง ซึ่งถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ ร่วมลอยกระทงด้วยกัน มาล่องสะเปาด้วยกันกับความงดงามของสองฝั่ง 12
เขารอคอยครับ
รอคอย
เพราะว่าเขาผ่านโควิดมานะครับ หมดอยู่ที่ 14 ลำด้วยกันนะครับ ประกวดอยู่ที่ 11 ลำนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บสะเปากันนะเจ้า เชิญทุกท่านได้ล่องสะเปาไปพร้อมๆ
ทุกท่านนะครับที่อยู่ในจังหวัดลำปางครับ จากหลายๆหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนนะครับ และก็ในด้านของรัฐวิสาหกิจที่วันนี้นะครับมาร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามด้วยกันนะครับ
เจ้า ตอนนี้
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนโดยวันนี้นะครับ
พี่น้องสื่อมวลชนตอนนี้กำลังจะร่วมล่องสะเปาจาวละกอนไปพร้อมๆ กันกับพี่น้องจาวลำปางเจ้า
สีสันจากแสงประทีปนะครับ จังหวัดลำปางเรานะครับ หรือว่าสังกัดของเทศบาลนครลำปางนะครับ
ประธ เจ้าแอวถิ่นงามเจ้าละกอนตัวห้าจุดนี้จะทำการแสดงให้ทุกท่านได้ในโลกกับบักิตนะเจ้า
ครับ
เพราะว่าเขาใจสำเภาเนาะเรือสำเภาเป็น
ลำปาง ครับ
กระทงแบบโครงไม้นะเจ้าแล้วก็ตกแต่งด้วยกระดาษแก้ว
ใช่ครับ
เปรียบเลยเหมือนกับเป็นเรือสำเภาของคนสมัยก่อนตัวนะเจ้า
ครับ
เข้าร่วมการแข่งขันเพราะฉะนั้นในเวลาตอนนี้ขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการนะเจ้าเนาะเพื่อทุกท่านได้รู้จักกันก่อนว่า
คณะกรรมการครับ
เจ้าและท่านต่อไปคุณปัทวีมณีวงศ์นะเจ้าจากโรงเรียนลำปางกัลยาณี
ครับตอนนี้ นางรำกำลังหาอารมนะครับอันนั้นเป็นห้องประทานอย่างน้องปู ฮะ
อ่อนช้อย
บริหารมือครับ
บริหารมือเป็นการฟ้อนรำนกบูชาสายธารามหานาทีมิ่งสลีโคมแก้วแห่งคำแห่งบวรพระพุทธศาสนานะเจ้าพร้อมกันนี้ก็ยังมีการตกแต่งนะเจ้า
ครับ นี่นะครับกระบวนการประกวดแข่งขันนะครับกระบวนแรกมาเราจะมาหันกระบวนที่2เดือนปีก่อนๆเนี่ยมันน่าจะติดกันหน่อยปีนี้นะครับเราจะเอาเว้นช่วงคือไก่กันหน่อยนะครับ
เจ้า ใช่
ครับ เดี๋ยวเขาก็คงจะมีแรงแล้วก็โทรมาคึกคืนด้วยความร้อนแรง
ใช่แล้ว ถ้าเดือนหยี่จะอีลอยกระทงจะอีเขาก็จะหันนะเจ้าการแสดงแบบนี้นะเจ้าประกาศเปิดไฟจะอีวันนี้นะเจ้าร้านก็
ครับ ดา
ใจแล้วนะเจ้าเป็นสะเปาลอยน้ำของร้านเฮือนอาภรณ์นะบอกว่าถ้าเฮือนอาภรณ์จัดนี่ต้องยิ่งใหญ่นางกินนรีกำลังร่ายรำในพรแห่งบวรพุทธศาสนาชั่วกาลปาวสานณการบัดนี้แลเอ่ยเจ้า
ครับ อันนี้ตัดออกไปเกินหนึ่งแล้วนะครับถ้าบัตรตัดไม่จะยาวกว่านี้ครับประมาณ10
โอ้อันนี้จำลองเหมือนกับว่าปาหิมพานต์สะอโนดาตที่มีความงดงามอุดมสมบูรณ์นะเจ้าทุกอย่างเปรียบเสมือนกับเป็นถ้วยเทพเป็นทิพย์เลยนะเจ้า
ครับ เอาก็อยากให้ขึ้นไปพอผมเนาะ
ใจแล้วค่ะ
นะครับว่าจะ งดงามขนาดไหนคือหางแม่ยิง มาแล้วครับหางแม่ยิงนะครับบังเอิญสายตายาวนะก็เลยพอไก่ได้ครับ
ตอนนี้คือสลับหมดแล้ว
จอกกี้กอกกี้กอกนี่มันบดังแล้วครับ
ใจเจ้าก็ถือว่าเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นลำปางแห่งหนึ่งอย่างนั่นก็คือรถม้านั่นเองนะเจ้าเป็นขบวน
ครับ ที่ยูโป้นะครับขอความกรุณาปิ๊กขึ้นไปกำหนึ่งนะฮะ พ่อแม่พี่น้องที่ยูโป้นะครับขอความกรุณาปิ๊กขึ้นไปกำหนึ่งนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าหน้าที่มากระซิบบอกครับว่ามันจะอันตรายนะครับขอความกรุณาปิ๊กขึ้นไปกำหนึ่งนะครับถ้านะครับแล้วก็ถนนนวัดเชียงรายนะครับ
เจ้า ใจเจ้า ใจแล้วนะเจ้า เขามีฟู้ดทรัคเขามีเครื่องเล่นสำหรับน้องๆเขามีสินค้านำมาจำหน่ายนะเจ้าและวันนี้ต้องขออนุญาตนะเจ้าเรียนเชิญทุกท่านไปช้อปปิ้งการกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อพ่อค้าแม่ขายได้ชื่นใจ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
เพราะว่าตะวันเนี่ยโอ้ฝนตกใส่แล้ววันนี้ได้เต็มที่ได้ช้อปปิ้งกันได้เต็มที่วันนี้นะเจ้าต้องบอกว่าคณะกรรมการผู้ที่ทำหน้าที่นักหน่วงของเราในวันนี้นะเจ้าขออนุญาต
ครับ
แนะนำให้ท่านได้รู้จักคำสักคำได้บอกสื่อเสียงเรียงนามกันสักคำเพราะว่าวันนี้นะเจ้าหน้าที่ในการตัดสินเป็นของ